นี่ครับ ทีมงานเราก็นอนรอครับ รอยามเบ็ดครับ เซียนม่อนครับ ตอนนี้คือนอน เดี๋ยวไปยามเบ็ดอีกรอบนี่ งุยงาย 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 นี่ อุ้ย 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 ปลาดุก อุ้ย ปลาดุก อุ้ย นี่ครับ นี่ แม่มนี่ นี่ ว้าว ไปครับทุกคนครับ แก้ตัว แก้ตัวมื้อที่สอง เบ็ดใหม่ เซียนม่อน นี่ ซื้อเบ็ดมาใหม่ แก้ตัวครับ จะได้บ่ เออ นี่ อ้าว บุญ สวัสดี สวัสดีค่ะ หาใส่เบ็ดแบบนี้ มื้อที่สองครับทุกคน มาแก้ตัวครับ โอ้ บ้านได้ประมาณ 10 กว่าตัว แต่ตัวที่มันกินหลายอยู่ครับ แต่หลุดหมด ไปแก้ตัว เอาเบ็ดใหม่ทีนี้ ไปลุยกันเลย หากบในนี่ครับทุกคนครับนี่ เห็นกบโดดลงหลายครับ เนี่ย ตามมุมมาเสีย เฮ็ดลานดีๆ ใส่กบ เนี่ย ลานเนี่ย ลานนี่คือเลยนี่ ติดรูปๆ
ไอ้ทีมล่างสามเลย ไปหาที่นี่ก็จะเป็น
เฮ็ดลานไว้ นี่หม่องนี่เป็นตาปลามา ปลาบืนนะหม่องนี่ นี่ ใส่ปลาหม่องนี่
บ่อน้ำด้วยนะ
เออ ก็นั่นละ หม่องใดก็ได้ นี่กระท่อม โอ้ บ่มีไม้ฟอยกวดเลย ท่อมมุงฟาง
ยังไม่จานเฮ็ดได้นี่
แม่นบ่
แม่น
นี่ นั่งบนกระต๊อบเถียงนา ถือเบ็ดมาหยังอีก ไปให้ลุงคมบ่นะ ไปครับทุกคนครับ แก้ตัววันที่สองกับทีมงาน นิยม ชมทุ่ง <laughs> สไลด์เนี่ย เดี๋ยวว่าขาบ่ดีแล้วก็วิ่ง ไป
สงขามต้นมะขามมันน่ะ
เหม็นแบบโคตรเหม็นเลยมัน เหม็นจน
มันหมาเบ็ดไหม หอม อ๋อ
บ่แม่นเหม็นอันนี้
เปิดฉากเบ็ดไหมครับ ซื้อมาใหม่
อีเดียนเนี่ย
เหม็นที่นี่เลย เหม็นปลาที่กิน ที่อยู่บ่ที่นี่ ผมเมื่อวานใส่ไปเบ็ดบ่คม หักขาดหลุด เอาเบ็ดใหม่ทีนี้ ไปต่อ ไปโอ้แดดกำลัง โอ้แดดครับทุกคนครับ แดดดีเหลือเกินเอาน้ำไหลเลยนะคือเป็นแบบนั้น ท่อน้ำไหล นี่โอ้น้ำไหลจากฝั่งนี้ลงนี่ ถึงว่าเมื่อวานเขามาเสียงน้ำ หรือจากฝั่งนู่นมานี่ มันล่นมาทุกทางทุกทิศ เอา ปลาดุก
ขันหน่อยโอ้ย
เสียบลึกๆเอา
เนี่ย
ไปเดินหน้า เดินหน้าน้ำไหล
เฮ็ดไว้บ่ให้ว่างหันน่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ไป
บุญไป
เดินเดินเดิน ใช้ฟังนี้มันจะกันแน่นี่ ที่ไหมฟังนี่ไหม
นี่ผมทุบตีหูบ่ได้มันอยู่ฟังนั่น
นี่
ฟังทางพุ่นเด้
นี่ครับโทน้ำครับนี่ โอ้ยหอย ตัวเบลเลอร์ นี่ดู ยกเบิ้งเราบ่มีปลาบ่น่ะ ยกเบิ้งดู
ของเจ้า
ยกเบิ้งนี่คือ นี่ปลาหน่อยปลายังเหลือหลายบ่เนี่ย ยกเบิ้ง บ่มี ปล่อยไว้ก่อนนี่ครับน้ำ บรรยากาศนี่ครับเอาบรรยากาศ
หน้าเป็นไปใส่ท่าน
คุณใส่คัน
ไปได้ได้อล่ะ
คันเนี่ยบ่ถือหรอก คุณแล่นคันแล่นคันกลาง
โอ้ยกัน
ฟืบ
หัวคำไปหน่อยกินซื้อมันมี แต่แกนั่นมัน
เนี่ยมะ ราชเสียบ
เสียบลึกๆเลย ก็เขายังเอาไปกินดิ
ราชเสียบมือ
ใช่ไหม
ผักแวนตัวบุญนั่นน่ะ เนี่ยผักแวน นี่ ผักแว่นกินผักแว่นเราจะตาดี นี่เหล้าผักแว่นนี่ นี่โอ้ย ผักแว่น
ต้น
กินแล้วจะไม่ได้ใส่แว่นตาจะดี
เด็ดพอดีเนาะใส่นั่งยังถือค้างนะ
หอยใหม่ๆเลย
โอ
เอาเบ็ดออกมางมอีกหลังนึง
้ วันนั้นก็โดนในนั่นสิได้มาเฮ็ดคักโดนเลย กรอบบอกม่อน เฮ็ดโดนคัก
หล่อปลามาจิบุญ
ผักแว่นไหลไปให้นี่ไหม
เป็นบ่งามเป็นบาง
เราอ้าวแบบงามๆนะมุมคันเท่จริงๆนะ ไป
นี่ข้างหลังเจ้านี่ เนี่ยมึง
น้ำซุปหมูผู้ชายไปเอาจอด
บุญว่าเขาคือสูงงามกว่ากันเป็นกลุ่มนั่นน่ะเห็นบ่นั่นเป็นโพนนั่นน่ะ
ตูมอยู่ต้น
นั่นน่ะบุญเนี่ย มันคือใหญ่กว่ากันเนาะ
ของขี้งัวต้น
มองนึงกินนมมองนึงบ่กินนม
มันกินนมหลาย
ก่อแขนมึงมันนี่
อันแรกอันนี้
กินนมหลาย
อันแรกยังกว่า
มันต้น
ไอ้เมียมองไปเฮ็ดไว้ให้เมีย
นี่นี่
ยังไม่
กินนม มองกินนมไม่มองกินนม ปึ้ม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  เอา พอ
เสียนพ่อกระเทือน
เราเบิ่งผลงานเซียนมอนที่ได้บ่มาอีกว่า บ่ปลาน้อยแต่เมื่อวานได้แต่ปลาน้อย เอ้ยหมดแดงหมดแดงหมดแดง อุปสรรคการเดินคันเทนาคือมดแดงครับทุกคนครับ กัดขาดีแท้ๆ
หามใส่เงี้ยเลยมันเป็นกบ ลงอีก
เออนั่นละเดี๋ยวปลามันโดดกินของมันเองดอก
โอ้ยเดี๋ยวมันนี่รู้สึกไง
โอ้ยงูเหลี่ยมสิ
ก็เขียงเขียงไว้ได้ทำ
ไป
อ๋อคือ
เดี๋ยวไปเห็นไปทั้งเด็ก
ได้ให้งูเหลี่ยม
ของอะไรตัวหาง
นี่เด้พี่
เดี๋ยวนะผม
กิน
โอ้ตรงนี้พอเลยอะไรเพื่อน
เหยียบไหมเหยียบไหม
บุญเสียบที่นี่เอา เสียบลึกๆ
มันยาวลงหน่อย
เออโอเคเออนั่นละมันโดดกินเสียบลงอีกหน่อยนึงเสียบเข้ามาเสียบเข้ามา โอเค ไป ตุบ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 มันลอยโพดถอดออกไหมถอดไหม ถอดออก เออ เอา ได้บ่ เออ เสียบเข้าไปอีกเสียบเข้าไปอีก โอเค น้ำล้นคันนาแล้วครับนี่ ตุบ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  บรรยากาศ ท้องทุ่งนา บ้านนอกครับทุกคนครับ โอ้ยหมดแดง
ใช่พี่หมก
ไอ้ก็บักบุญมักบักตะวันวะ
เลย โอ้โหผู้สาวบ่
มักผู้เบาตะวันวะบักบุญ
เนี่ยผู้บ่าวมักผู้บ่าวบ่ได้เด้อผู้บ่าวต้องมักผู้สาวตัว
นักผู้หญิงดิจะไปยิงมาค้ำดิ เบียก
ไปยกเบิ้งบุญ
สากูต่อ
ลงไปยกเบิ้ง ยกเบิ้งป่าเบิ้ง ทางไหลเข้าฝั่งกันนี้ ไปยกข้างท้ายมันพ้นอ่ะ
แมวยัง
เออ เจ้าคือโซดาบะ
นอนนาพาน้องนอนนา
เอายกขึ้น ไปปลายมันนูนจะไม่ยกตรงนี้ย้ายไปดึง นั่นดี
ว่าตาย
โอ้มีคนมายามหลายเนาเบิด หุ่น
บาโน
มีคนมายามเนาะ
เขาเอาปะ
เที่ยวดิ เนาเบิดเลย
เอามาได้เอาไปใส่เบ็ดปลา ปลา
เอาไป
ปลาเขา ไม่คนมายามจนว่าน้องเหมือนว่ะเอาลวด
ของเขา
เอาไปให้ละบ่ต้องเอาดอก
น้องเหมือนหรอปลาเข็ง เอาใส่ปลา
พี่นะผมออกไปพี่
เดี๋ยวใส่จังหลัง
นี่ว่าใส่หนาเนี่ย น้ำอะไรเนี่ย คุณยายสี บอกไอ้บุญมาหาเนี่ย
บุญสุดที่รักมาหา
บุญ ได้ไหม บอกไม่สีนี่
ตุบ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 
ผมมีคนใส่มีปาก
บ่มีคนใส่หรือกับเขาใส่แล้วบ่มีปลาแค่นั้น บูมบูม บูม เอาทุกคนครับได้เวลามายามครับนี่ พิกัดจุดหมายนี่ส่องไฟ ไป
โซลาบี
มือที่สองครับทุกคนครับ
ไปเดี๋ยวเลย
มารอบดูผลงานเวลา เราเปลี่ยนเบ็ดใหม่มันจะดีขึ้นกว่าเก่าครับทุกคนครับ ขั้นแรกก็ เป็นยังไงมั่ง มิดจิงลิง
นอนเฉย
โอ้
เรียนสูง
ว่าแน่ๆนะเนี่ยตรงนี้แน่ๆโอ้ย
ข้าวอยู่
ติด ร้อยเลยนี่ปลดลง
เดี๋ยวนี้ไม่ง่อยครับ
สะบัดหลุดสะบัดหลุด เห็นบ่ มีส่งเสียงดังๆ
ยี่หันหลัง
นี่ครับกระต๊อบเถียงนาน้อยเรา
มันสวบบ่หอด
รอลุ้นผลงาน ยังครับยังเงียบยังเงียบอยู่ เสียงตะเกียบห้องเอะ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 ขึ้นยอขนมลงมาจะเด็บไปทางอื่น ไปครับทุกคนครับที่นี่ ยามเบ็ด นี่ ทางยามเบ็ดเขาก็ สะดวกสบายไทยแลนด์สารคามนี่ครับทุกคนครับ นี่ว้าบนี่เซียนมอน
พอมันตัน
หายามเบ็ด ค่ำคืนครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่ม 40 นาทีนี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา สบายสบายมีไฟส่องสะดวกสบายครับ นี่ ไม่ต้องห่วงครับทุกคน ไม่ต้องย่านผีหลอกครับไฟแจ้งสว่าง สะดวกสบาย ไม่ใช่เขมรนะครับนี่ประเทศนี่ อันนี้ประเทศไทยประเทศที่ยังไม่พัฒนาแต่ว่า เรามีถนนมีไฟสะดวกสบาย ประเทศเขมรน่าจะ ดีกว่านี้ครับทุกคนครับทุกคนครับ
ปลาเข็งไงวะ
เสีย ดู
ไปถึงนี่
ปลาเข็งก็ปลาคอ
มันก็เบิ่งบ่ออกทีตัวนี้
อีปลาดุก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 
มีมันยังล่ะ ฟังเสียงบ่น่ะ เสียงยังไปเมื่อกี้นี่ มีมันยังล่ะ
ปลาดุก
ดึงโยนมายกมา เสียงยังไปเมื่อกี้นี่อู้นี่บุ่มบุ่มเลยครับนี่ งุยงาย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  อู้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 
ต้องนั่งเบิ่งแหละเออนี่
ยังแลนไปเมื่อกี้ เอานี่มาแล้วครับตัวแรกประเดิมครับ ปลาดุกไงครับนี่โอ้ยปลาดุกนะครับทุกคนครับ นี่
โอ้ย
อุ้ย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  ปลาดุกอุ้ยปลาดุกอุ้ยนี่ครับนี่แม่มนี่ นี่ว้าว ตัวใหญ่เลยครับทุกคนครับนี่แม่มนี่
ถ้าอยากให้เป็นคนปลาเข็งหน่อย
ปลาดุกใหญ่ครับวันนี้ครับเบ็ดเราดีจริงวันนี้ครับ นี่ ประเดิมตัวแรกก็เรียบร้อยครับทุกคนครับนี่ ปลาดุก เสียงรถผู้ใดก็บึ้มบึ้มบึ้มดีเลย
ซื้อรถไอ้
ปลาดุกไม่อุ้ยแล้วครับนี่ นี่ ของเท่ของเท่ ของเท่เลยแน่นอนไหม
นี่
ทุกคนครับ
ลาบ นี่ลาบแล้ว
ลาบแซ่บๆนี่ครับทุกคนครับ นี่ตัวแรกมาแล้ว
ย้อนมานะ
เนี่ย
เอามานะเดี๋ยวไปปลดปลาเข็งหน่อย
ไป เมื่อกี้เสียงยังแลนไปบึ้มๆเมื่อกี้นี่
กบด้วยปะ
โหแลนบอกแห้งเลย แลนแบบคักเลยเลย นี่เสียงน้ำปุ่ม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  ตรงนี้บใส่จะขั้นอ่ะนะ ม่อน
มองทันนะแป๊บนึง
เอาโดดโดดอย่าเพิ่งโอ้จับจับจับ นี่เดี๋ยวก็โดนอีกแล้วนี่ บอกแล้วฟังนี่ไมแต่ไปเก่งหน่อย ไอ้นี่ไมแต่ไปเข่งน้อย เตรียมที่สอง เตรียมที่สองคือปลาเข็งน้อย เอา มา เอานี่ เซียนม่อน เซียนม่อนปลาเข็งน้อย <laughs> โอ้ว่าได้ปลาดุกใหญ่ พอได้ปลาเข็งหน่อย แต้มที่สองครับทุกคนครับ
เดี๋ยวภาพมันปากไว้นี่ มันปากไว้เด้อ นี่ก็ภาพมาเสียบเนี่ยด้วยนี่
ไปเอา ไปต่อไปเราฟังนี่แหละ เงียวะ
บ่ฮอต
ไปย่าง นำหน้า สองตัวแล้วไปครับทุกคนย่างต่อครับ เสียงเขียดเสียง เสียงธรรมชาติแอบแอบอุ้ยอุ้ยยังโดดอ่ะกบโดด
เขาใส่ไปทางไหนทางนี้
นี่แหละ แอบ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  เฮ้ยยังลอยอยู่น่ะ
ปลาช่อนหน่อยวะ
โอ้โห โอ้ก็ส่องไฟมาทางนี้เนาะ กินจนกินลึกจนตาย แต้มที่สามตัวกระติดหนึ่งเหมือนเดิม ขอให้กินครับ อยู่แน่นอน
ภาพปลดบ่ได้ กินลึกปวดปะ ปลาข้อหน่อย
กดกงดง
มันยังอย่างเด้
กดกงดงกดกงดง เป็นไง
ไม่แน่ใจอะค่ะ
เป็นไง
เป็นคือจังบ่ถือ
โอ้ หลุดอีกแล้วตามฟอร์ม โอ้ย นี่ครับผลงานรอบแรกเรา ปลาดุกตัวเดียวนี่แหละครับทุกคนครับก็ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง ที่นี่เราสิล่อครับทุกคนครับล่อ ทีมงานเราก็นอนรอครับรอยามเบ็ดครับ เสียนมอนครับ ตอนนี้คือนอน เดี๋ยวไปยามเบ็ดอีกรอบครับทุกคนครับ นี่ เอารถมาลูกมันก็เหยียบนี่ <laughs> รอยามเบ็ดครับทุกคนครับ รอบแรก ตุบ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 อีกแล้วไปเก็บไว้